มากกว่าคนชั่วโลก และในวันนี้ ญาติโยมท่านทั้งหลาย มาส่งคนดี สู่สวรรค์ อามาเชื่อแน่ในวันนี้บอกว่านั่งคุยกัน ทั่วทั่วไปว่าวันนี้เนี่ย งานศพภรรยาของผอ.ชอบ คนมาเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ มีหน้าที่การงานที่ มีเกียรติทั้งนั้น เมื่อกี้เดินเข้ามานี่ เจออดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เดินแอบแอบอยู่ข้างนอกไม่มีที่นั่ง ผู้ว่าตำรวจจะดู นี่ก็ท่าน อดีต ผู้ว่าวินัยก็ เดินอยู่เมื่อกี้มันเป็นญาติกันก่อนเจอวันต้นนั้น เพราะความดีของ ผู้ตาย แล้วก็ความมีน้ำใจของผู้อยู่ บางคนตายลงเลย มันมีสองกรณีพอทราบข่าวว่าคนนั้นตาย โยมนึกในใจทันที ตายแต่นี้ไม่มีจะสู้ แต่พอเขาบอกว่าคนนั้นตายคนนี้ตายเลยคนที่โยมมีความ เคารพรัก มากมากความดีที่เขามีมากมากโยมนึกถึงทันทีเลย ถ้าไม่ไปรดน้ำศพนี่ไม่สบายใจ ถ้าไม่ไปฟังพระสวดกลางคืนนี่ไม่สบายใจ ต้องไปให้ได้โอ้วันนี้ถ้าขอเรื่องไม่มารู้สึกว่าไม่สบายใจ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ย เพื่อนชวนแล้วโยมก็เฉย เฉยเลยท้ายที่สุดก็บอก นี่จะมีความแตกต่างกันระหว่างคนที่เรามีความประทับใจในเรื่องของความดีที่เขาเขามีตอนขณะเขามีชีวิตอยู่ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ประทับใจ แม้แต่ว่าคนโยม แม่ไม่ยอมท่านจะตาย ด้วยร่างกายด้วยลมหายใจแต่ว่าในเรื่องคุณงามความดีนี่ ยังมีอยู่ครับ นึกถึงทีไรก็ เกิดความระลึกนึกถึงเกิดความปลื้มปิติ ความอาลัยอาวรณ์อยู่ตลอด เพราะความดีตรงนั้น